สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจ๊ะปรี๊ดแตกโวยบิลค่าไฟหลังเห็นยอดล่าสุด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องที่มากความสามารถและเสียงดีมากๆสำหรับสาวจ๊ะอาร์สยามที่ต้องบอกเลยว่าหลังออกมาร้องเพลงล่าสุดดังเป็นพลุแตกเลยก็ว่าได้ cover จากต้นฉบับนำมาร้องใหม่ทำเอาเพลงติดหูคนทั้งโลกออนไลน์เลยก็ว่าได้ล่าสุดถึงกับปรี๊ดแตกเลยล่ะครับเมื่อนักร้องสาวจ๊ะอาร์สยามได้โพสต์บิลค่าไฟฟ้าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์พร้อมข้อความว่าใครเคยเจอแบบนี้บ้างค่าไฟขึ้นแบบผิดปกติต้องทำยังไงคะปกติค่าไฟบ้านจ๊ะจะประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน กว่าๆตั้งแต่อยู่มาปีกว่ามีเดือนแรกที่มาอยู่ค่าไฟเกือบ หกพัน แต่เดือนนั้นจ๊ะเปิดไฟเปิดแอร์ทั้งบ้านเพราะเป็นช่วง test ระบบไฟฟ้าในบ้านแต่อันนี้จ๊ะพยายามคิดแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่ใช้ผิดปกติเพราะอยู่บ้านกับแม่บ้านสองคนหรือไฟรั่วอะไรยังไงหรือเปล่าต้องทำไงคะแนะนำทีจ้าแฮชแท็กไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่แนะนำมาขออนุญาตใช้ภาษาคุยกับเพื่อนนะวันๆไม่ค่อยอยู่บ้านไปทำแต่งานบ้านก็อยู่กับแม่บ้านสองคนแม่บ้านคนใหม่แพ้แอร์หนักมากไม่เปิดแอร์เลยแล้วค่าไฟขึ้นได้ไงเข้าใจอากาศร้อนแต่มันไม่น่าขึ้นมาขนาดนี้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ